สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามาชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลงแต้มรวมนะครับเป็นแต้มเด่นแต้มรวมกันสามตัวบนนะครับได้แต้มอะไร งวดที่ผ่านมาออกหกสี่หกนะครับคือแต้มหกนะครับ อ่าเรามาดูวันนี้กันนะครับ อ่า เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมาสองสามงวดแล้วนะรู้สึกว่าแต้มรวมสามตัวบนเนี่ยวันนี้ก็ได้เลขหกเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่คืองวดก่อนหน้านี้นะครับ อ่าอันนี้ออกผลออกไปนะ หกสี่ อ่า ใช่ครับ ก็คือแต้มรวมได้เลขหกนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะฮะแต้มรวมเดี๋ยวเรามาดูสถิติคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน อ่าแต้มหกนะครับ แต้มหก แต้มหกนะ ชนกันห้าตัวหกตัวเลยอันนี้ถูกกัน อ่าหลายงวดแล้วที่ถูกต่อเนื่องกันสามสามสูตรนี้นะเดินมาก็ประมาณ อ่าแปดสิบเก้าสิบงวดนะครับแต่แต่ละสูตรนะ อ่าเรามาดูกัน สูตรที่หนึ่งนะครับเดี๋ยววิธีการทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาจัดกันทีเดียวเลยนะ อ่าวันนี้สูตรที่หนึ่งเมื่อกี้ก็ได้สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะก็คือแต้มหกนะครับรวมกันนะครับคือได้แต้มหกนะครับเป็นงวดที่แปดสิบสี่ถูกอ่ะต่อมา สูตรที่สองนะสูตรที่สอง อ่าสูตรที่สองก็เดินระยะเดียวกันนะฮะใกล้เคียงกันทั้งหมดแปดสิบกว่างวดสูตรที่หนึ่งกับที่สองนะ อ่าได้ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามนะก็คือแต้มหกนะ อ่าเดินต่อนะฮะ ส่วนสูตรที่สามนะ อ่าสูตรที่สามนี่ใช้ ก็คือเป็นสูตรเก่าทั้งนั้นแหละเดินมาหลายงวดแล้วฮะสูตรนี้เดินมาต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนละ นะ นะ หลายงวดแล้วถูกต่อเนื่องกันมานะที่ลงช่องไป นะ อ่าเราต้องย้ายอ่า ว่าเนี่ยแปดหกห้ามานะครับ ก็มานี่เลยนะ วันนี้ก็ได้ห้าหกเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับคือได้เลขหกนะเป็นแต้มหกนะครับหกสี่หกคือแต้มหกนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูทั้งสามสูตรกันว่าวันนี้ได้ชนเลขอะไรนะ อ่าเริ่มเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราบวกกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาเดินมาแปดสิบห้างวดนะครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองนะได้ศูนย์จากนั้นบวกหนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่นะ ถัดมาสูตรที่สองก็เดินระยะเดียวกันนะฮะ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกแปดได้ศูนย์ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ค่าคงที่คือสามนะครับ บวกหนึ่งไปสามครั้งนะครับ สี่ ห้า หกบวกสองแล้วก็เป็นแปดจากนั้นบวกหนึ่งอีกเก้า ศูนย์ หนึ่ง ถัดมาสูตรที่สามนะครับ สองบวกหกได้แปด แปดบวกแปดได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ ศูนย์กับสองได้สอง สองกับสี่ได้หก หกกับสามได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้ากับแปดได้เจ็ด เจ็ดกับห้าได้สอง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ทั้งสามสูตรนะครับชนกันที่เลข เลขอะไรสามสูตร ดูสิ สามสูตรได้เลข หกนะครับไม่ชนสูตรที่สาม เจ็ดนะครับไม่ชนสูตรที่สอง แปดนะครับชนสามสูตร ศูนย์ สามสูตร หนึ่ง สอง สองสูตรสอง ไม่มีสูตรที่สอง สาม สามมีอยู่นะ สี่ สี่ก็มีครับ อ่าวันนี้ชนกันสี่ตัวนะครับ ก็คือได้ ศูนย์ สาม สี่ แปดนะครับ สี่ แต้มเด่นนะครับรวมกันแต้มสามตัวรวมกัน ได้แต้มเด่นคือศูนย์ สาม สี่ แปดนะ ผมได้ลงคลิปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไปแล้วนะครับลองไปรวมแต้มดูนะครับไปไปจัดดูนะครับ จะได้เป็นข้อมูลแนวทางกันนะฮะ ก็โอเคนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ